สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Swim Bike Run Talk นะครับ วันนี้เราอยู่ในงานเอ่อ Brick Session นะครับ ก็จัดโดย Optima ของเรานะครับ ร่วมกับ Stage Find The Real You นะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมสุดพิเศษอีกแล้วนะครับ ที่เชิญชวนเพื่อนๆนะครับ มาปั่นจักรยานแล้วก็วิ่งนะครับ เป็นงานออกกำลังกายเอ่อไปด้วยกันนะครับ ก็จะมีเรื่องของทฤษฎีวันนี้เราจะมีโค้ชนะครับ เป็นโค้ชอุ้ยนะครับ มาดูแลเอ่อเพื่อนๆนักปั่นกับนักวิ่งนะครับ ก่อนที่เราจะทำ session การปั่นจักรยานนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการวิ่งนะฮะซึ่งเป็นทักษะสำคัญในการฝึกเล่นไตรกีฬาหรือทวิกีฬานะครับ กิจกรรมวันนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Optima Academy นะคะที่ Stage Find The Real You นะคะ วันนี้ก็เราได้รับการสนับสนุนจาก Optima เกี่ยวกับจักรยานแล้วก็เทรนเนอร์ต่างๆนะคะ โดยคุณแชมป์แล้วก็ Stage เนี่ยโดยคุณสุทัศน์นะคะ
ชื่อแชมป์นะครับก็เป็นตัวแทนจาก Optima เนาะก็จักรยานนะครับ ก็เอ่อวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมกิจกรรมเอ่อกับเราเนาะ
วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมกิจกรรมดีๆ ที่จัดโดย Optima นะครับ Optima ก็เป็น partner ที่ดีกับเราด้วยดีตลอดมา แล้วกิจกรรมอย่างนี้เข้าใจว่าจะจัดต่อไปเรื่อยๆ ตัวผมไม่มีอะไรฮะ ก็คือตัวผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือสนับสนุนกิจกรรมดีๆให้กับ partner ที่ดีอย่างเช่น Optima แล้วก็สุดท้ายก็คาดหวังว่าจะส่งประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ session แรกนะครับก็จะเป็น session เกี่ยวกับการทำทฤษฎีนะครับ ก็จะมีเนี่ยนะครับโค้ชอุ้ยของเรานะครับ ก็จะมา run กิจกรรมนะครับ แนะนำวิธีการเอ่อฝึกซ้อมอย่างเป็นระบบนะครับ กับการวิ่งแล้วก็การปั่นจักรยานนะครับ เอาละครับตอนนี้เราอยู่ใน session ที่สองนะครับ ก็ต่อจากทฤษฎีเนาะก็จะเป็นการเริ่มปั่นจักรยานนะครับอ่าเริ่มฝึกปั่นจักรยาน วันนี้เราเอ่อจักรยาน Optima นะครับก็ให้การสนับสนุนจักรยานนะครับสำหรับมาใช้ในการฝึกซ้อมนะครับ ร่วมกับเทรนเนอร์นะฮะแล้วก็วันนี้เราได้สถานที่นะครับพิเศษเลยนะครับ จากทาง Stage Find The Real You นะครับใช้ลานกิจกรรมภายนอกนะครับ มาทำปั่นจักรยานนะครับ โดยโค้ชก็จะ run กิจกรรมอ่าจักรยานเนี่ยนะครับ ตามคอร์ดหรือว่าตามอ่าแผนที่โค้ชได้เตรียมมาให้เพื่อนๆได้ฝึกซ้อมกันในวันนี้นะครับเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวเรารับชมกันเลยครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็ทาง Optima และทีมงาน โอ พี Academy ของเรานะครับก็มีวัตถุประสงค์นะครับจัดขึ้นให้เพื่อนๆ โดยเฉพาะมือใหม่นะครับหรือ beginner นะครับได้มาฝึกวิ่งแล้วก็ปั่นจักรยานนะครับรวมถึงเรียนรู้ในการเล่นกีฬาแบบ multi sport นะครับที่จะมีการเปลี่ยนหลากหลายชนิดกีฬาใน session เดียวกันนะครับซึ่งเพื่อนๆที่ไม่มีจักรยานเองเนี่ยก็ยังสามารถเข้ามาร่วมคลาสกับเราได้นะครับก็สามารถติดต่อจองเพื่อยืมจักรยานของเราล่วงหน้าได้นะครับโดยกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยทาง Optima ของเรานะครับก็สนับสนุนจักรยาน Optima รุ่น Tesla นะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทเนาะ เป็นตามจำนวนกับนักกีฬาที่ลงทะเบียนเข้ามาที่ต้องการจะใช้งานนะครับก็สามารถเข้ามาใช้จักรยานของเราได้นะครับโดยไม่ต้องมีจักรยานของตัวเองก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับนอกจากนี้นะครับเพื่อนๆที่ไม่ใช่สมาชิกของทาง Stage Find The Real You เองก็ตามนะครับก็สามารถเข้ามาสมัครนะครับมาร่วมกิจกรรมของเราได้เช่นกันนะครับแล้วยังได้สิทธิพิเศษด้วยนะครับกับการมาเล่น session นี้ของเรานะฮะก็จะได้การสนับสนุนจาก Stage นะครับซึ่งก็จะได้ บัตรเข้าใช้งานฟิตเนสแล้วก็สามารถอาบน้ำได้นะครับแล้วก็ว่ายน้ำได้ด้วยนะครับแบบ one day pass นะครับก็อันนี้ต้องขอขอบคุณทาง Stage Find The Real You นะครับที่ช่วยสนับสนุนกิจกรรมของเราครั้งนี้ด้วยครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กับ session สุดท้ายของงานนะครับก็คือการวิ่งนั่นเองนะครับสำหรับการทำ Brick Session นะครับก็จะเป็นการปั่นจักรยานเนาะแล้วก็ต่อเนื่องด้วยการวิ่งนะครับวันนี้เราก็จะวิ่งอยู่ในพื้นที่ของ stage นะครับแล้วก็จะใช้ระยะทางไปกลับนะครับต่อหนึ่งรอบอยู่ที่สองกิโลนะครับก็วันนี้เพื่อนๆก็หลังจากที่ปั่นจักรยานก็ลงทำการวิ่งกันนะครับก็สำหรับผู้ใหญ่นะฮะวันนี้เราก็จะลงทั้งหมดสองรอบนะประมาณสี่กิโลนะครับสำหรับเด็กๆนะครับก็มีเด็กร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะครับสำหรับเด็กก็จะเป็นหนึ่งรอบนะครับกับระยะทางประมาณสองกิโลนั่นเองครับ นอกเหนือจากกิจกรรม Brick Session นะครับหรือการทำวิ่งปั่นของผู้ใหญ่นะครับที่เราทำกันในวันนี้นะครับก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษหนึ่งนะครับที่มาทำข้างๆอยู่ด้วยกันเลยนะครับโดยทีมงานของเรานั่นเองนะครับก็คือกิจกรรมของการทำฝึกทักษะนะครับ skill ในการเคลื่อนไหวนะครับเคลื่อนไหวในทิศทางตรงหลากทิศทางรอบตัวนะครับสำหรับเด็กๆน้องๆที่จะฝึกฝนเพื่อการต่อยอดไปสู่การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬานะครับที่ถูกวิธีนะครับก็สนุกสนานครับมีเด็กตั้งแต่สามขวบหกขวบเจ็ดขวบนะครับที่มาร่วมกิจกรรมกันในวันนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับโค้ชแมนนะครับโค้ชแมนจะวันนี้มาดูแลเด็กๆน้องๆนะครับใน session ของเด็กๆนะครับอ่าเดี๋ยวให้โค้ชแมนแนะนำตัวกันสักเล็กน้อยฮะ
อ่าสวัสดีครับผมโค้ชแมนครับผมอ่าวันนี้ผมได้มาสอน skill เด็กนะครับผมก็คือ เริ่มต้นแต่สองขวบครับผมแล้วก็จนถึงหกถึงเจ็ดขวบครับก็จะสอนในรูปแบบของการเคลื่อนไหว skill การสร้างเสริมสร้างกล้ามเนื้อสนุกกับเด็กๆด้วยอะไรเงี้ยครับ
วันนี้ก็เด็กๆก็สนุกมากนะครับ แล้วก็โค้ชแมนนี่เห็นอย่างนี้ก็จริงๆแล้วใจดีนะครับ แล้วก็โค้ชแมนเป็นนักจักรยานมาก่อนนะครับ แล้วก็เป็นนักทวีกีฬานะครับ ทั้งวิ่งทั้งปั่น แล้วก็รวมถึงฟิตเนสด้วย เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมก็เป็นเทรนเนอร์ฟิตเนสด้วยนะครับผมครับ
ครับก็ใครสนใจมาร่วมกิจกรรมกับโค้ชแมนในครั้งหน้านะครับสำหรับน้องๆเนาะตั้งแต่สามขวบนะครับจนถึงแปดขวบสิบขวบสิบสองขวบก็มาร่วมได้หมดเลยเนาะเพราะว่านะโค้ชแมนก็จะจัดโปรแกรมให้กับเหมาะสมกับน้องๆในช่วงอายุต่างๆเนาะเพื่อมาเล่นกันเด็กๆสนุกมากเดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวเราลองไปชมกันครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อแอร์นะคะ วันนี้เรามากับลูกๆสี่คนค่ะ มีน้องต่างๆ เต็งเต็งเติงเติงกีตาร์นะคะ ก็มาร่วมกิจกรรมกับ Optima ค่ะ ได้มาทำกิจกรรมสนุกๆที่แบรนด์ Optima ได้จัดให้กับเด็กๆนะคะ เด็กๆก็ชอบมากเลย เด็กๆได้ฝึกความอดทน ฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ได้มาพบปะผู้คนได้ทำการแบบทีมเวิร์กอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอยู่บ้านก็เราก็ไม่ค่อยได้ทำกันนะคะ ก็อยากเชื้อเชิญทุกๆคนนะคะ มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ สนุกมากเลยน้องเติงสนุกไหมคะ สนุกนะคะ สนุกค่ะ สนุกนะคะ โอเค เย้ วันหลังเรามากันอีกนะ เย้
สำหรับกิจกรรม Bike and Run นะครับ Brick Training Session ครั้งแรกนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับ เราก็ได้เพื่อนๆใหม่ๆนะครับที่มาร่วมสนุกกับเรากว่า สิบ กว่าท่านนะครับ ซึ่งนอกจากการจบกิจกรรมนะครับ จะได้ออกกำลังกายอย่างสนุกสนานนะครับ แล้วก็เรียกเหงื่อกันได้บ้างแล้วนะครับ ก็เราเองก็จะมีสิทธิพิเศษต่างๆนะครับ ที่จะมอบให้กับสมาชิกนะครับ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราแบบนี้นะครับ อย่างต่อเนื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นการพาไปร่วมทริปปั่นนะฮะพาเที่ยวต่างๆนะครับ หรือว่าพาไปเพื่อ เข้าร่วมการแข่งขันรายการวิ่งเองนะครับทวิกีฬาหรือไตรกีฬาเองก็ตามนะครับ ก็เราเองก็จะมีแผนที่จะ พาทีมนะครับของเราเพื่อไปสนุกด้วยกันนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจนะฮะก็ครั้งแรกที่พลาดไปแล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับ กิจกรรมนี้เราจะจัดทุกๆวันเสาร์สุดท้ายของเดือนนะครับ ก็จะจัดที่ Stage Find The Real You เป็นประจำนะฮะ ก็ยังสามารถที่จะเข้ามาร่วมจอยกับเราได้ในครั้งต่อไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์สมัครนะฮะไว้ใต้ description นี้นะครับจำนวนจำกัด สิบห้า ที่เท่านั้นนะครับ ในแต่ละครั้งก็แนะนำให้สำรองที่นั่งแล้วก็สามารถสมัครล่วงหน้าเข้ามาได้เลยครับ